สวัสดีครับผมสันหาเลาะทุ่งนาครับผมเมื่อนี้ก็มีเรื่องราวดีๆมาฝากอีกครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกทุกคนนะครับเนาะสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับทั้งใหม่ทั้งเก่าครับผมเข้ามาติดตามรับชมสันหาเลาะทุ่งนาครับผม มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆให้ท่านผู้ชมเบิ่งเรื่อยๆอันนี้เป็น มองสองนาครับสิพาเฮ็ดสองนาครับมื้อนี้ครับผม อาจจะบ่ค่อยเห็นก็ ขอโทษขออภัยนะครับเด้อนี่จะเป็นสิบสี่กับสิบหกครับผม สิเฮ็ดเป็นลูกวิ่งครับ เป็นเทื่อแรกในชีวิตกันนะครับผม <laughs> อ่ะคิดค้นขึ้นมานี่ก็เห็นว่าเจ้าเฮ็ดนะครับเนาะมันตะกั่วจะเป็นเบอร์สามเบอร์สามเครื่องครับผม ตะกั่วกลมเนี่ยครับผม ไม่ลงแหได้ครับเนาะตะกั่วครับ มาเฮ็ดไปพร้อมๆกันเลยครับผมมีเครื่องมือกับมาเฮ็ด มาเฮ็ดน้ำกันนะครับเด้อ อืมสมคำที่รอคอยครับผมเดี๋ยวเฮ็ดสองนาก่อนสองนาก็ยากเด้อครับโอ้มันไม่ธรรมดาตาแรกเขาจับใส่กันก่อนครับ ถ้าบ่เห็นก็ขอโทษขออภัยเด้อถ้าเฮ็ดเฮ็ดไม่ก็จะเฮ็ดยากแน่ครับผมตาแรกใส่ตาแรกครับผม อันแรกใส่อันแรกเด้ออันแรก เห็นบ่ อืมเฮ็ดยากแน่อยู่แล้วครับพี่น้อง ต้องคนเคยเฮ็ดเด้อครับเด้อนี่ เฮ็ดเดี๋ยวผมพาสอด แท่งเข้าไปครับนี่สองอันแท่งเข้าไป ผมเคยเฮ็ดเฮ็ดไปหลายอันแล้วครับผมนี่พับครับผม เห็นบ่ พับเข้าตรงหู้นี่ครับ สอดเข้าไป เดี๋ยวมันจะเป็นปมนะเห็นบ่ แล้วเอาเสียกมา เสียกมาห้อย อย่าพาเฮ็ดนับครับ ไม่ใช่ นับเป็นตานะครับเนาะเฮ็ดเป็นนับเป็นคู่บ่ได้ครับผมนับเป็นตา สิบสี่ตาหนึ่งสิบหกตาหนึ่งครับผมมันจะได้ตาหนึ่งนี่เป็นตาเป็นตาอย่างนี้ครับผมนี่ หนึ่งตานี่ครับผม สอง เป็นสามนี่ครับ เฮดซ่าครับผมพาเฮดซ่านี่ ตาซี่ครับผมนี่นี่นี่ดึงไม่ค่อยเข้ามือเอามือเข้าคล้องกันนำ ตาห้าครับ ตาหก นี่ ตาเจ็ด ตาแปดครับ เบิ้งน้ำครับเบิ้งตาน้ำ แปดนะครับเนาะ เก้าครับ สิบ สิบเอ็ดครับผมสิบสองนี่ในสองตา ตาบนกับตาล่างครับผมนี่ป่ะอันนี้สิบหกตาหนึ่ง สิบสี่ตาหนึ่งครับผม แล้วก็จับมาคือเก่าเนี่ยแหละครับบีบมัน นะครับบีบมันเป็นแบบนี้สิครับผม เห็นไหมพี่น้อง นี่ มือใหม่ก็ค่อยหัดเฮ็ดไปเด้อครับเด้อ เอฟ ซี คนใหม่ก็ได้นี่ สอนเอามานับใหม่ครับผมนับหนึ่งใหม่ครับผม กีตา ในตะกัวเขาไม่ต้องนับหรอกเรานับอีกหนึ่ง ตาแรก มาดึงออก ตาสองนี่ครับผม เอาไล่มันออก ตาสาม ตาสี่ ตาห้า ตาหก ตาเจ็ดครับ ดึงมันดึงมัน ตาเจ็ด ตาแปด ไล่มันหอมครับเบิ่งเบิ่งดีๆค่อยเฮ็ดครับผม ตา เก้าครับ สิบ สิบเอ็ด สิบสองเอา ใส่ตะกั่วครับ ใส่ตะกั่ว กัวกลมเข้าในหนังแง่เข้าไป ถามว่าเฮ็ดยากก็ยากเติบอยู่ครับผมแต่ก็บ่เกินเกินความสามารถของพันสันคนนี้นะครับ <laughs> เดี๋ยวสิพาเฮ็ดสามหน้านำเดี๋ยวจังว่ากันนี่ เอาไล่มันก็จะเป็นแบบนี้ครับผม เห็นไหมครับ เวลาเอาไล่ ตามันก็อยู่ประมาณนี้แหละครับตาสิบสี่มันก็สิตึงแน่จักหน่อยสิบหกมันสิ บ่ค่อยตึงครับผม มันก็สิเข้าล็อกมันพอดี ล็อกไปล็อกมันนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้แหละครับผม มันสิได้ อันนี้ของมันพอดี แต่ถ้าเอาสิบหกตึง นี่เนาะ ลองเฮ็ดเบิ่งครับผม นี่ผมก็เพิ่ง ศึกษามาดอกครับผมผมก็บ่ได้ไป เบิ่งของผู้ใดดอกผม <laughs> ลองเฮ็ดเบิ่งเอานี่นะ <laughs> เห็นเขาเจ้าเฮ็ดดอกมาลองเบิ่งว่ามันคักบ่ผมว่า เห็นไหมครับ ผมเอาสิบสองนะครับเด้อ สิบสองตาเด้อผมเป็นสิบสองคู่เด้ <laughs> สองตาใส่กัน แต่ว่าเป็นอันเดียวนั้นจีนับเป็นคู่ได้ครับผมอันนี้นับบ่ได้ <laughs> นับเป็นตา เดี๋ยวผมจะดึงให้เบิ่งเห็นป่ะ เห็นป่ะครับมันจะเป็นแบบนี้แต่ผมดึง เห็นตาป่ะครับผมมันจะเข่าล่องล็อกล่องล็อกล่องมันเลย แต่เวลาเราดึง ให้มันดึงอ่ะ ตัวนี้ใส่กัน ดึงใส่กันมันจะได้ล็อกพอดีครับผม มันจะคอมกันเยอะ นิดหน่อยครับผม เวลาปลามาต่ำกันทีโอ้ปลากัน สิบหกกัน พูดแล้วโลเคิงหมดแล้วครับผมสิบหกเส้นนี่ ตามก็โลเคิงบ่ได้กินเด้อปลานิ่นก็ได้ยี่สกกับสามโลกว่าขึ้นเด้อครับเด้อ ใส่สองโลนี่โอ้ยเรียบร้อยใส่สองโลก็อยู่สิบสี่ครับผมปลานิ่นก็ใส่โลสิบสี่เส้นนี่ก็ นี่ลองไปเฮ็ดเบิ้งครับผม นี่ผมก็มา เฮ็ดให้เบิ่งมันต้องค่อยมันสิเสียเวลาแน่อยู่ล่ะครับผมนี่อันนี้นะครับเนาะค่อยๆมันต้องค่อยๆห้อยค่อยๆเบิ่งครับผม เบิ่งแล้วก็ห้อยไปเรื่อยๆครับผม เฮ็ดแบบคือยังลูกวิ่งธรรมดาเฮานี่แหละแกมันบ่ได้นับเป็นคู่แค่ว่าเฮานับเป็นตา ถ้าจะให้ดีก็จะเป็นนี่เบอร์ เบอร์สี่ก็ได้ครับแต่กลัวเฮาเนี่ยใส่เบอร์สี่ก็ได้เพราะว่า ถ้าด่างมันใหญ่นะครับเสียกก็สิเป็นเบอร์สามถ้าสิเป็นดีจักหน่อย เสียกเบอร์สามเขาก็มานับนับนี่เห็นตานี่บ่ครับ ตานี่ก็ขี่มาแล้วก็มานับในหนึ่ง แต่นี่มันต้องใจเย็นครับผมใจร้อนบ่ได้เนี่ย สองนะครับ สาม สี่ ห้า หก เห็นปะ เจ็ดมือก็ต้องไปน้ำเนื้อมือนะค่อยไล่ครับไล่ให้มัน ให้ตามันเข้าล็อกกันนี่ แปด เก้า ว่า สิบ สิบเอ็ดครับผมตาสิบเอ็ดสิบสองเขาก็ไล่ไปแล้วก็ค่อยๆดึง ดึงปุ๊บมันก็จะเป็นเข่าตามันเห็นไหมเนี่ย ตาเป็นของไฟของมันเขามาจับใส่กัน ดึงให้มันเข่าล็อกนี่สิบสองครับ ตาสิบสอง อันนี้สิเฮ็ดเป็นคู่บ่ได้ครับผมเฮาก็สองตาก็เอาได้แล้ว จังไดก็บ่ขาดครับ ดิ้นตาเหลือกตาส้นดึงก็บ่ขาดเอาเอ็นมันใหญ่พร้อม <laughs> นี่เป็นไงครับผม สิบสองครับกำลังงามครับผม ก็สิบ่ห่างเกินไปครับ ประมาณแขนหนึ่งครับผม แขนช่วงแขนเท่าครับ เห็นไหมครับ ช่วงแขนหนึ่งพอดีครับผมจากตะกัวสิบสองตาครับผม สิบสองเขาเอาครับเอาสิบเอ็ด สิบสองนี่ใส่ตะกัวสิบสองสิบเอ็ดคู่เอา สิบสองใส่ตะกัวนะครับเด้อ ไปลองเห็นเบิ่งครับผม นี่ผมก็พามาสอนได้เพียงเท่านี้แหละครับผมก็เดี๋ยวข่าวข่าวเทิงก็เฮ็ดคือกันนี่แหละครับผมก็มันก็บ่ยากนะเฮ็ดข่าวล่างได้ข่าวเทิงก็ได้คือกันครับผมข่าวเทิงเขาก็เฮ็ดคือกันนี่แหละเฮา มันก็บ่ยากเกินความสามารถของท่านผู้ชมที่ว่า เอฟ ซี นะครับเนาะ ที่ผู้ใดเฮ็ดเป็นมีความรู้อยู่แล้วพื้นฐานเฮ็ดตะกั่วเฮ็ดด่างเป็นอยู่แล้วนี่บ่ยากเลยครับผม แล้วว่าเบิ่งวิธีที่ผมบอกไปในวิธีผมแนะนำเฮ็ดไปนี่ครับผมจะง่ายครับ นี่เฮ็ดสองหน้าไปก่อนครับผมสองหน้าก็บ่แม่นขี้ๆกันเด้อยากเกินเด้อครับนี่เนาะถึกใจคลิปนี้ก็กดถึกใจครับผมเพื่อเป็นกำลังใจครับกดติดตาม ส่องสรรหาเลาะทุ่งนานะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆให้ท่านผู้ชมเบิ่งไปเรื่อยๆแล้วครับผมให้เป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปๆกด ซับสไครบ์มาสอบถามเบิ่งได้ครับผม นี่ก็ที่เป็นตะกั่วกลม อันนี้ที่ประมาณสามเบอร์สามเครื่องครับผมเบอร์นี้เบอร์สามเบอร์สามเครื่องนะครับเนาะ ตะกั่วกลมร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ กลับล่าเพียงไปเท่านี้แหละครับผมขอตัวเฮ็ดด่างกันครับผม วันหน้าพอกันไหมครับสวัสดีครับ